สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาให้ดู setting นะครับแล้วก็จะใส่โค้ดปุ่มกับโค้ดความไวนะครับไว้ใน description box นะครับแล้วผมก็จะปักหมุดไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมมาที่บ้านจันทบุรีนะครับทำให้ไม่ได้ลงคลิปนะครับเป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าผมกลับกรุงเทพนะครับแล้วผมจะมาลงคลิปกลับมา stream เหมือนปกติเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าผม ได้มาฉีดวัคซีนนะครับแล้วหมอเขาก็ให้ พักร่างกายนะครับก็เลยต้องอยู่บ้านก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ครับคือความไวปัจจุบันของผมนะครับ โค้ดความไวกับโค้ดปุ่มนะครับมันก็จะหายไป ใน ทุกๆกี่วันเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจมันต้องเปลี่ยนโค้ดใหม่เรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่า ใครใส่ไม่ได้ผมแนะนำว่าให้ตั้งตามคลิปเลยนะครับ นี่คือโค้ดปุ่มนะครับ ผมเล่น4นิ้วนะฮะแล้วก็ อันนี้คือโค้ดความไวครับ โอเคขอบคุณครับ ไว้เจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ